สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์จากคลินิกออนไลน์ by ทศแพทย์ครับ วันนี้หมอจะมาชวนคุยเรื่องโรคประจำตัวที่มีผลต่อภาวะ ED หรือว่าอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ โรคที่มีผลต่อภาวะ ED นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโรคประจำตัวต่างๆ อย่างเช่นโรคเบาหวาน ความดันไขมัน โรคอ้วนเป็นต้นนะครับ พวกนี้นะครับมีผลต่อภาวะ ED เพราะว่าอย่างในกรณีของเบาหวานนะครับ ก็จะส่งผลต่อเรื่องการทำงานของหลอดเลือดและก็ระบบประสาทนะครับ ซึ่งจำเป็นต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศนะครับ แล้วในกรณีของโรคไขมันแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะครับ เมื่อร่างกายนะครับมีไขมันหรือว่ามีความดันโลหิตสูง สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะทำให้หลอดเลือดนะครับเกิดการแข็งกระด้างทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเสียไปนะครับ นอกจากนี้นะครับการที่มีปริมาณไขมันในเลือดสูงนะครับ อาจจะทำให้เกิดตะกอนเกาะตามบริเวณรูของเส้นเลือดนะครับทำให้เส้นเลือดเนี่ยการไหลเวียนแย่ลง แล้วก็ มีความแข็งกระด้างขึ้น ซึ่งเมื่อเส้นเลือดนะครับมีการไหลเวียนที่แย่ลง มีความแข็งกระด้างนะครับ แน่นอนส่งผลต่อการแข็งตัวครับ เพราะว่าในการที่อวัยวะเพศจะแข็งตัวได้นะครับ จะต้องอาศัยการทำงาน ของเส้นเลือดที่มีประสิทธิภาพนะครับ จะต้องมีการขยายตัวของเส้นเลือด เส้นเลือดจะต้องมีความยืดหยุ่น แล้วก็จะต้องมีการทำงานร่วมกับระบบประสาทที่ดี เพราะฉะนั้นนะครับในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวพวกเบาหวาน ความดันไขมัน พวกนี้นะครับมีผลต่อการทำงานของอวัยวะเพศแน่นอนครับสำหรับในกรณีของโรคอ้วนนะครับ โรคอ้วนเนี่ยส่งผลแน่นอนครับ อย่างแรกเลยก็คือในผู้ชายที่มีไขมันเยอะๆนะครับ จะทำให้สมดุลของฮอร์โมนเพศชายและเพศหญิงเสียไปครับพอที่บริเวณไขมันนะครับ นอกจากจะเป็นตัวสร้างสารอักเสบแล้วนะครับ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายนะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงได้ที่เซลล์ไขมันเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนะครับ การลดน้ำหนักหรือการลดปริมาณไขมันจึงมีความสำคัญต่อสมรรถภาพทางเพศเช่นเดียวกันครับ ซึ่งณจุดนี้นะครับทางทศแพทย์ของเรานะครับ ก็จะมีวิตามินและอาหารเสริมที่สามารถใช้ร่วมกับยารักษาหลักได้นะครับ ซึ่งวิตามินและอาหารเสริมของเรานะครับ ออกแบบมาเฉพาะโรคนะครับ จะช่วยควบคุมเรื่องระดับน้ำตาลในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ควบคุมเรื่องระดับความดัน ระดับไขมัน แล้วก็ เรื่องช่วยเรื่องภาวะเรื่องน้ำหนักได้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศให้กับคนไข้ได้อย่างตรงจุดเฉพาะรายครับ หากใครมีคำถามนะครับ สามารถทิ้งคำถามหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ